เหี้ยอะไรกูเล่นอ่ะวนรอบ3 รอบ
รอ
ตอนนี้เรามาถึงบึงตะโก้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันการเล่น wakeboard ครั้งแรก ของผมนะครับ ไปครับลุย วันนี้มาบึงตะโก้นี่รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ตื่นเช้าด้วยครับ
แล้วไหนเบ็ดตกปลาไม่เห็นเอามาเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีกิจกรรมไปตกปลาทะเลกันต่อเดี๋ยววันนี้เราสนุกที่นี่ไปก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
นี่เราเตรียมมาฮะ
กินโชว์ได้สิน
นี่เดี๋ยวเรามีผู้ทดลองมานี่ <laughs> หนึ่งใบ
ลองดูก่อนลองดูก่อนก่อนนี่มันจะสู้แดดจริงเปล่านี่ดู
ขอใบเล็กๆหน่อย
เอาใบเล็กๆหน่อย
กูก็ไม่เคยกินให้สบายซะใหญ่เลย ขอสวยๆกว่านี้ได้ไหมดูหูรีบมันเลย
เฮ้ยเรื่องมากชิบหายเลย
อย่าเรื่องมากไอ้สัตว์เอ้ย
เร็วๆขอสวยๆดิ
ไปเด็ดใบนู้นไปดิบู
นี่สวย
ฝากหน่อยฝากหน่อย
นี่ครับ
อยู่ไว้เนี่ย ฝากหน่อย
ดูดิมันจะสู้ไหม
ลองดูดิ
ใบจุ๋มจิ๋มครั้งแรกในชีวิต อันดับแรกรูดก้าน
นี่สัตว์แล้วบอกไม่รู้เฮ้ย แล้วบอกไม่รู้
เป้าพลังใบ
รู้ยังวิธีการกิน
อืม
อร่อย
คือแค่
เป็นไง
ผมใช่
เป็นไงครับเป็นไงพลังใบเป็นไงวิ่ง
ดูแขนดิ
โอ้ยกล้ามขึ้นเป็นไอ้นี่
ดูเส้นเลือดดูเส้นเลือด
รอบนึงเร็ว
ดูเส้นเลือดขึ้น
ไป
ตังค์อะไม่ตอนนี้ไม่มีตังค์
อธิบายไม่ถูกเลยอ่ะเหมือนแม่งกิน
ไหนลองวิ่งเรียกว่าวิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมป่ะ
อธิบายไม่ถูกเลยอ่ะแม่งเหมือน
เด็กใบไม้อะไรสัตว์
ยังไงไม่รู้อ่ะ
อ่ะแม่
จ่ายตังค์เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวกันลงน้ำนะฮะผม ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าทุกคนแม่งเล่นกันไม่เป็นสักคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าจะท่าจะเป็นยังไงกัน อ่ะ คุณเคยเล่นแล้วนี่ครั้งหนึ่งเป็นไง
เนี่ย
ยังไงยังไงฮะ เดี๋ยวผมจะรอดูคุณอยู่เนี่ย
เออ
มัดกางเกงดีๆนะฮะ
ไม่อยาก
เดี๋ยวกางเกงหลุดนะฮะ โอ้โหดึงให้แน่นๆ
เอามาดีๆฮะ
โอ้โห
เดี๋ยวปลาจะตกใจ
ทำไม
มังกรเคยเห็นมังกรดำน้ำไหมฮะ
มันใหญ่ขนาดนั้น ไงฮะ ครั้งแรก รู้สึกไง
ยังไม่ทันเล่นเลยครับ ใจเย็นๆครับ
โถนึกว่าลงไปแล้วโถ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
ขวาขวาอยู่ข้างหน้าหมดเลยขวาหน้า
อย่างนี้ครับ
นี่โอนเอาแล้ว
ลองก่อนวอร์มหมดผมไม่เคยเล่น
เหมือนบอลนั่งเหรอย่อเยอะข้างหลัง
มึงถนัดอะไร
อู้นั่งได้เยอะนี่เอานั่ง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 เอาไว้กดไว้กันนะแข้งกดไว้ซ้ายไม่ดึงนะเก่งขวาไว้
เก่งขวาอย่างเดียว
เดี๋ยวจะลองไล่ดูก่อนนะยังไม่กระชาก ห้ามดึงสู้เยี่ยม นะจะไปอย่างนี้แต่ของจริง
มันกระชากกว่านี้
เอานะระวัง ตัก อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ดีไม่หล่นใส่ปาก มันจะกระชากประมาณนี้พอเรากระชากปุ๊บนะเราความที่เราตกใจเราจะดึงสู้แต่ในน้ำก่อนบวกแตกต่างกัน
ครับ
พอในน้ำปุ๊บกระชากปุ๊บปึ้งถ้าเราทรงตัวได้เราก็ผ่อนสบายๆ relax relax ให้มันลากโอ้ให้มันลากลงไปปึ๊บ
แล้วผมยืนได้ตอนไหน
คิดว่าทรงตัวได้เมื่อไหร่ค่อยยืน
แต่น้ำหนักให้ทิ้งมาฝั่งนี้ครับ
60 40
ข้างหลังข้างหลังเยอะหน่อย
ค่อยๆยืนมาช้าๆช้าๆขึ้นยืนช้าๆช้าๆเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวจะให้ยืน เราดีกว่าเยอะเห็นป่ะ
ไม่ดึงเข้าตัว
โอเค
ล็อกไว้
ก้มหัว
ขาตัว ขา
ไป
ไม่ใช่มือใช่ไหม
นี่เลยครับอ๋อโอเค
เต็มรูปแบบนะ
เอาใหม่เอาอีกที
ตาร์ทตึ้งค่อยยืนช้าๆค่อยๆยืนดีอย่าดึง ดีพอตอนยืนอ่ะ ผ่อนมาผ่อนนะเพราะเราเก่งอยู่เรา
อ๋อต้องค่อยๆปล่อยครับ
ใช่ มีแวว
มีแววลุก
ขอให้ไปถึงโค้งหนึ่ง ไป
ลุยฮะ
ล็อกขวา ไปแล้วนะ
มาครับใส่เสื้อใส่หมวกนะครับ
เฮ้ยล้มได้ไงเนี่ย
อย่าไปดึงซ้ายฮะล็อกขวาข้างเดียว
ก็คือจับ
จากข้างขวาแน่ๆครับเอาใหม่เนาะตั้งใหม่ฮะ
แล้วถ้ายืน
ค่อยๆยืนทางตรงแล้วค่อยๆยืนไว้
เท้าลากเลยเท้า
บิดไหล่ซ้ายลงขั้นนิดนึง แล้วมันจะลากมาอย่างนี้ ลุยนะ
เอา ลงเลยลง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 โน้นลงโน้นไป
ผมมาเล่นแบบนั้นก่อนนะ
ขวา
ขวาไว้ซ้ายไม่ดึง
ไปครับ
เก่งไว้นะอย่าเพิ่งยืนนะ ตรงตัวได้เขายืนนะเก่งไว้ออกมายืดแขนนิดนึง ไปนะดึงไปก่อน ดีไหมดีไม่ดีนะ
คนต่อไปฮะ
หลบเลยหลบหลบ
เราดึงหลังอย่าดึงหลัง
อ๋อเฮ้ยขอโทษครับ
โอ้ยเป็นไงโอ้ย
พร้อมนะ มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่น
มาแล้วไปนะ
ลอกจะมาแล้ว
เอ็งขวาอย่างเดียว ไป
ย่อฮะ ซ้ายกว่า
เราอย่าดึง ดึง ค่อยๆผ่อนไป
ค่อยๆปล่อยครับ
ไปหน้าไปหน้าไปหน้า
เดินไปอีก
ไปอีกไปอีกไปอีก
เดินไปอีก
ยังเราย้อนก่อนทำเดี๋ยวกดไว้เลยถ้าล็อกอยู่กดไว้แค่ท่านี้เลย
เน้นซ้ายเน้นซ้ายเดี๋ยว
นี่ขวาดินี่ขวา
เน้นขวา
เรียนลูกเสือเขาเนี่ยซ้ายขวามั่ว
จำสลับหมดแล้ว
ไปไป ล็อกไว้อย่ายืนอย่าดึงอย่าดึงอย่าชอบดึงอ่ะ เขาจะดึงโดยไม่รู้ตัว
รอบที่สองแล้ว
ไปเพื่อนผมแล้ว ไปนะไปนะล็อกไว้กดไว้กันนะแข้งดิไป
ทำไมหมดสภาพขนาดนี้ ฮะ
เหนื่อย ว่ายน้ำเหนื่อย
ลงไปกี่รอบ
น่าจะ20-30 รอบแล้วล่ะ
โอ้โห ดู เดี๋ยวไปดูคนอื่นกันเนี่ยนี่คนนี้อ่ะเป็นไง
โอ้ไม่ไหวเหนื่อย
ยืนได้ยัง
ไม่ได้
เฮ้ย
ทำอะไรไม่ได้เลยออกตัวไม่ได้เลย
ต้องเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวพักสักหน่อย
พักสักหน่อย
พักสักหน่อยแล้วไปเลยต่อ เป็นไงครับ
เรื่องอยู่
สนุกไหม
เออ ลองอันนู้นก่อนไหม
ลองไหน
ลองอันเล็กก่อนไหม
อ๋อนั่งกันเหรอ
เออ
มันเป็นยังไง เองเก่งใช่ปะล่ะ
เออ เนี่ยมึงไม่ปวดข้อมือ ปวดปะ
ไม่ปวด มันจะปวดตรงไหล่
ง่ายนะ
อันนี้กูว่ากูไม่ได้
เฮ้ยอันนี้เล่นง่าย
ลองดิ
ลองเอาอันเนี้ยเอาเนี้ยวางอ๋อเออ
กูไม่ได้เก่งขนาดมึงอะมึง
ลองบอกลองบอร์ดนั่งก่อนไหม
ไปได้นะอันเดียวไปสองคนอ่ะ
คนเดียว
ไปคนเดียวพอพี่สองคนไม่ไหว
จะได้หาเวลาไทย
<laughs> จะได้หาด้วยโอ้
ตายคู่
เนี่ยพี่เยอะแยะ
เอาเนี่ย
อันนี้ก็ได้เอาพี่เอาผมขอใหม่อันนึง
ลองเดี๋ยวให้พี่เขาสอน
ไปด้วยไปวางเลย
เอามาวางเดี๋ยวพี่เขาลองให้
เอานี่ไป
เนมลองดู
บอกแล้ว ใช้สลิงเขาให้คุ้มหมด
มึงแกะไปได้เนี่ย
ไปวางกันเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเขาสอน
เออถ้าที่มึงความนะมึงไม่ต้องเล่นมึงเปลี่ยน
กลับบ้านไปแผ่นรถดีกว่า
ง่ายกว่า
ทำไมซึมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอจับไอ้นี่ก่อน ความรู้สึกให้มันได้ก่อน
คนเริ่มมาเยอะแล้วนะ
ก็เรื่อยๆแต่สู้เสาร์ที่ไม่ได้ไง
อ๋อเสาร์ที่คนเยอะกว่าใช่ไหมพี่
เยอะไปสองฝั่งมาข้างหลังนู่นเลย ฝั่งนี้ฝั่งนู้นด้วยยาวนู่นเลย
โหต้องมาเล่นวันธรรมดาแล้วรอบหน้า
แล้วเสาร์ที่แบบคนที่แบบโปรมาเล่นไง
อ๋อคนที่เล่นไปแล้ว
ใช่เล่นเป็นแล้วก็คือไม่ยอมปล่อย
ไม่ร่วงไอ้นี่มันได้กี่อันเนี่ย
แค่แปะเอามาสัก50 60คนก็จบเลยล้อตัวแห่
กระโดดน้ำไปเลย
เอาแล้วอันนี้ออกคู่ได้ไหมพี่
ได้นะ
ไม่เอาถามเฉยๆ
ลองว่า
ยังไม่เก่ง
ลองว่าไปกูก่อนป่ะ
ซ้อนสองคนป่ะ
ไม่เอา
ถ่ายรูปนะ ไหนซ้อนสองคนยังไงพี่
คนนั่งคนนึงแล้วคนข้างหลังก็คือนั่งยองๆเลย
อ๋อนั่งเกาะเลย
นั่งเกาะ
เอาอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวคว่ำ
ไม่อ้นเดี๋ยวถ่ายรูปไอ้บ้าบอกไอ้บูมถ่ายรูปเลย
เบ้าไปมึงติดโกโปรแล้วนั่งซ้อนไป
ไม่เอาอยากเล่น
อ้นไปกูก่อน
มึงปวดแรงว่านะเหนื่อย
เออไป
ดูแน่เนมไปแล้วน่ะ เนมเป็นไงบอดนั่ง
ลูกบอลออนแรกทั้งลูกบอลออนแรกเริ่มดึงซ้ายเลยครับวิธีเข้าเพื่อดึงซ้ายมันจะเลี้ยวขวา เข้าทุกคนลงมาลูกบอล
อย่ามาเอ็งดูเขาเลี้ยวนะเขาจะเลี้ยวเข้าตรงกลางทุ่นนะเว้ย เออ
กูจะนั่งได้ยังไม่รู้เลย
เออได้ดิลองดู
แล้วนะเนมแล้วนะ
พร้อมนะพร้อมนะ
อย่าปล่อยบอร์ดเท่านั้นแหละ ความเว้ย
เฮ้ยทำไมบอกความวะ
ไม่มันกลัว
ใช่ไม่ยอมตรงตัว มันเหยินขึ้นนู่นแล้ว
มา
ไป
มา
ไปจริงเลยนะ
อย่าพี่ออกไปก่อน
มาคู่มา
ไอ้บูมอ่ะ
ไอ้บูมไอ้บูม
ใครนั่งหน้ากูนั่งหน้าเหรอ
มันก็สั่นเล่นได้เฉย
ไอ้เหี้ย
สรรหา เดี๋ยวไปเจอกันรอตรงหัวโค้งด้วยนะ
ช่วยจับไม้ด้วยครับช่วยจับไม้ด้วย ช่วยจับไม้ โอเคช่วยจับด้วย
ไอ้เหี้ยเอาไงเอาเหมยเอาเนี่ย
เอามาแล้วครับไป
เดี๋ยวเต็มตัว
ไหนไหน bye bye กล้องหน่อย bye bye กล้องหน่อย เอ้าไม่เก่งอ่ะ เดี๋ยวความรู้สึกเป็นไงอาบน้ำเสร็จแล้ว
นี่สรุปดิสรุปสบายครับ
รอบหน้าอีกรอบไหม
แขนไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่
เดี๋ยว
เอารอบหน้าเดี๋ยวต้องยืนให้ได้อะ
รอบหน้าเอาให้ครบรอบยืนด้วย
ยืนให้ได้
จัดไปฮะเดี๋ยวถามคนเล่นครั้งแรกเดี๋ยวอ่ะเป็นไง
เนี่ยเดี๋ยวมีถุงอยู่
โอ้โหเหนื่อยมาก
เหนื่อยดิ
เกือบได้แล้ว ครั้งหน้าได้แน่นอน
ครั้งหน้าเรามา
ฮะ
กลับมาอีกใช่ไหมครั้งหน้า
ครั้งหน้าต้องมาอีก
ต้องยืนแล้วใช่ไหม
เนี่ยถึงนี่แล้วยืนอ่ะ
ไหน
ถึงมาตรงนี้แล้ว
โอ้โหครั้งหน้าต้องเอาให้ครบรอบจัดไปฮะเดี๋ยวเราไปดูคนอ่อนแอดีกว่า เล่นอยู่ 2-3 รอบบ่น เดี๋ยวสัมภาษณ์คนอ่อนแอหน่อยฮะเป็นไง
อะไรครับ
ไหนอ่อนแอ
อ่อนแอเหี้ยอะไรกูเล่นอ่ะวนรอบ3 รอบ
รอ
แอเหี้ยอะไรกูเล่นอ่ะวนรอบ3 รอบ
รอไหนวน3 รอบเป็นไง
มันต้องก่อนถึงทุ่นไหนนะว่า
เนี่ยทุ่นเนี่ยมันดึงมันกระชากเนี่ย
ไหนทุ่นไหนทุ่นไหน
ไอ้รอบแรกมันยังไหวไงรอบ2นั่นนะทุ่นนั้นอ่ะ
feel เป็นไง feel เป็นไง
กระโดดป่ะ
กระโดด
ขึ้นบอร์ดไอ้ขึ้นในเนี่ย
กระโดดเนี่ยแขนบวม
ไหนดูไหนดูแขนบวมดิ
ก็ตอนมันกระชากอ่ะเห็นปะ
เป็นลมเลยเปล่า
มือซ้าย
ไม่เป็นลม
มือซ้ายทำอะไร
มือซ้ายกำตัง
มือขวา
ชักว่าว
โอเคครับ
เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเพื่อนเราจะยืนกันได้กี่คนรอบนี้เราเพิ่งหัดเล่นกันนะครับผม
มือใหม่ beginner ครับ
เดี๋ยว
ไปได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
ใช่โอ้โหคุณโอ้นี่เล่นครั้งแรกนี่วนได้รอบนึงก็ถือว่าเก่งแล้ว
ผมยังยืนไม่ได้ยังสั่นๆอยู่แต่ครั้งหน้าผมจะยืนให้ได้ผมจะเอารูปสวยๆมาฝากคนดูทุกคนนะครับ
จัดไปฮะผม
ดู ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่อง
กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ
Attitude ด้วยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ บึง
ตะโก้
ตะโก้ อย่าลืมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้น Facebook ไว้ให้ เข้ามาติดตามเล่นกันได้เยอะๆนะครับ สนุกมากสนุกสนานมากวันนี้เรา
ก็แนะนำนะครับผมถามพี่ ที่ทำงานในบึงเขาแนะนำให้มาวันธรรมดานะครับถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากนะครับผมแนะนำมาวันธรรมดาดีกว่านะครับผม
ครับ บรรยากาศดี มีคนสอน มีคนทำ ช่วยเราทุกอย่างครับ เรามีหน้าที่เล่นอย่างเดียว สนุกสนาน
มาลองหัดเล่นกันได้นะครับผม
เฮฮาครับผมมากับเพื่อนเลยยิ่งสนุก
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ลุย